สัปดาห์หน้าเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่า หนึ่งในนักล่าฝัน 6 คนนี้ใครจะปีนขึ้นไปสู่บันไดขั้นสุดท้ายเป็นสุดยอดนักล่าฝันของ Academy Fantasia ในซีซั่น 3 ได้สำเร็จ เจอกันแน่นอนนะครับที่ Impact ขอเน้นนะครับว่า Impact Arena นะครับเดี๋ยวจะมาผิดที่นะครับ อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับว่าวันนี้เรามี 12 เพลงแล้ว 12 เพลงก็ผ่านไปแล้วผมบอกแล้วว่า เมื่อจบเพลงสุดท้ายเมื่อไหร่ ผมจะขออนุญาตปิดโหวตทันทีและนี่เพลงสุดท้ายผ่านไปแล้ว ไม่ทราบว่า ท่านได้ทำอย่างที่ใจหวังหรือยังได้โหวตให้นักล่าฝันของท่านแล้วหรือยัง เพราะว่า ตอนนี้ เรานับถอยหลังแล้วก็จะปิดโหวตแล้วนะครับ กดกันหรือยังครับ โหวตหรือยังครับ โหวตแล้วนะครับณวินาทีนี้ผมขออนุญาตปิดโหวตครับ นาทีระทึกใจกำลังจะมาถึงอีกแล้วนะครับวันนี้ก่อนอื่นผมขอขอบคุณ commentator ทั้ง3ท่านนะครับคุณนรินทร์ ณ บางช้างคุณไก่สุธีและคุณเป็ดมนชีพครับ commentator ทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการของเรา และ วันนี้ขออนุญาตที่จะไม่สัมภาษณ์ บรรดาเทรนเนอร์ทั้งหลายแต่ขอขอบคุณเทรนเนอร์ทุกแผนกทุกฝ่ายครับขอบคุณครับ ขอเชิญนักล่าฝันทั้ง6คนกลางเวทีครับ อย่าลืมนะครับว่าจะมีนักล่าฝันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะครอบครองตำแหน่งสูงสุดของยอดนักล่าฝันและได้เป็นเจ้าของคอนโดหรูจากโครงการแมกโนเลียมูลค่า 4,500,000 บาทรถยนต์ Ford Escape สำหรับรองอันดับ1และรถยนต์ Ford Focus สำหรับรองอันดับ2ตามลุ้นกันต่อไปนะครับ ขณะนี้ทีมงานกำลังรวบรวมคะแนน Popular Vote อยู่นะครับเราจะได้ทราบพร้อมกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้ว ต้องขอขอบคุณผู้ที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง True Corporation เครื่องดื่มเป๊ปซี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำจัมโบ้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโอเลผ้าอนามัยลอรีเอะบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ The Pizza Company 11 12 และรถยนต์ฟอร์ด ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสถานที่ถ่ายทำนะครับโครงการบ้านแมกโนเลียส ขอขอบคุณผู้ที่ร่วมสนับสนุนอย่างธนาคารกรุงศรีอยุธยา แบรนด์ซุปไก่สกัด และเสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตนะครับ Esprit Act Clothes รองเท้าโดย Crazy Step แต่งหน้าโดย Bobbi Brown ทำผมโดย Toni and Guy เฟอร์นิเจอร์ในบ้านจาก Habitat ขอบคุณ chandelier ทั้งหมดและเฟอร์นิเจอร์บนคอนเสิร์ตจาก Veritas และ กระเป๋าเดินทาง To Me วันนี้ ผมถือว่าเป็นวันที่ตื่นเต้นมากนะครับไม่น่าจะน้อยกว่า วัน ชิงชนะเลิศ ในสัปดาห์หน้าครับขณะนี้ผล Popular Vote มาถึงแล้วครับ เชิญคุณน้องครับ ขอบคุณครับ ผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้3คนนะครับ จะเป็นผู้ที่มีคะแนน Popular Vote น้อยที่สุด ขอให้ก้าวออกมาข้างหน้านะครับ ท่านแรกครับ V 4คนที่สองครับ V 1คนสุดท้ายครับ V อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยผมบอก V 9ครับ และผู้ที่ได้คะแนน Popular Vote น้อยที่สุดในสัปดาห์นี้ และจะต้องเดินออกจากบ้าน Academy ไป ในสัปดาห์ที่ 9 ได้แก่ V 9ครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับ และที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ก็คือโฉมหน้าของ 5 นักล่าฝัน ที่จะไปพบกับคุณในคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย ที่ Impact Arena เพื่อที่จะก้าวขึ้นไปสู่บันไดขั้นสูงสุดของ Academy Fantasia และนี่คือบทเพลงสุดท้ายจาก 5 นักล่าฝันของ Academy Fantasia ในสัปดาห์นี้ครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้ จะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะ น ยังฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้อง จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้องจะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ Academy Fantasia.